ดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงธนัชชญา โคตา วันนี้จะมาแสดงเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงสุวัฒนา กุมมาร เป็นนักพากย์ค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายสิรดนัยสนามทอง เป็นตัวละคร ชาวบ้านครับ
สวัสดีครับผม พี่ชื่อธรรมณัฐ น้ำนวน พี่เป็นตัวละครหมาป่ากับแกะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อเด็กชายชัยวัฒน์โชคไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อว่าพี พี่จะมาแสดง เอ้ยพี่จะมาเอ้ยพี่เป็นตัวละครเด็กเลี้ยงแกะกับแกะ
อ่าพร้อมยังพร้อมก็เอาไปให้นักพากย์เลยจะปิดไฟ
นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งทำหน้าที่ที่ต้อนฝูงแกะออกไปกินหญ้าที่เนินเขาเป็นประจำทุกวัน และเขาต้องนั่งเฝ้าเหล่าฝูงแกะพร้อมคอยปกป้องดูแลไม่ให้หมาป่าเข้ามาทำร้ายแกะของเขาได้ จนวันหนึ่งเด็กชายรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องนั่งเฝ้าเหล่าฝูงแกะเป็นเวลานานๆ จึงได้คิดหาเรื่องสนุกๆเพื่อทำคลายเครียด เขาจึงได้แกล้งร้องตะโกนไปว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะของผม
พร้อมกับวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน พวกชาวบ้านได้ยินว่ามีหมาป่ามากินแกะ และก็พากันละทิ้งงานการที่ทำอยู่และรีบหยิบอาวุธต่างๆ ทั้งจอบ มีดและขวาน เพื่อออกมาช่วยไล่หมาป่า แต่เมื่อพวกเขาวิ่งไปที่เนินเขา ก็พบว่าฝูงแกะกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ และไม่เห็นว่าจะมีหมาป่าออกมากินแกะสักตัว และชาวบ้านก็ได้กลับหมู่บ้านไป และเด็กชายก็รู้สึกเบื่อหน่ายอีกครั้ง เขาก็เลยตะโกนไปว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีหมาป่ามากินแกะของผมอีกแล้ว
และเหล่าชาวบ้านก็รีบวิ่งมาดูมาดูหมาป่าก็ไม่พบหมาป่า แล้วชาวบ้านจึงกลับหมู่บ้านไป แล้วก็มีหมาป่ามากินแกะของเด็กเลี้ยงแกะแล้ว เด็กเลี้ยงแกะก็ได้ขอความช่วยเหลือว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีหมาป่ามากินแกะของผมอีกแล้ว
แต่ชาวบ้านก็ไม่เชื่อคำพูดของเด็กเลี้ยงแกะอีกแล้ว หมาป่าจึงได้กินแกะของเด็กเลี้ยงแกะไปจนหมด
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโกหกมักไม่เจริญ
อ่าโอเค